พี่ๆแฟนคลับทุกคนมีคำถามถามจีโฮกับอินซองเยอะมาก ก็เลยให้จีโฮกับอินซองทำตอบคำถาม Q&A ออมม่ากับออปป้าใครดุกว่ากัน เด็กๆชอบเมนูไหนที่ออมม่าทำให้ที่สุดครับ เวลาว่างๆอินซองชอบทำอะไรทำไมน่ารักจังเลยครับ
อ๋อจุดเกิดมาไงครับ
อาหารที่จีโฮกับอินซองชอบที่สุดคืออะไรครับ อินซองไม่ชอบกินอะไรเลยที่สุด ไม่ชอบอะไรที่สุด
ครับผมคือจีโฮของอินจัง
วันนี้ทุกคนพี่ๆแฟนคลับทุกคนมีคำถามถามจีโฮกับอินซองเยอะมาก อยากรู้เกี่ยวกับจีโฮกับอินซองเยอะมาก ก็เลยให้จีโฮกับอินซองทำตอบคำถาม Q&A ให้ทุกคน โอเคไหม
เย้ เย้
คำถามนี้ถามอินซองนะ อินซองออมม่ากับออปป้าใครดุกว่ากัน หรือว่าอินซองกลัวใครมากกว่ากัน ระหว่างออมม่ากับออปป้า
อาป้า
ออปป้า พี่จิโฮล่ะคะ
โอมาอาป้า
ทั้งสองคนเลยเหรอ
엄마 아빠?
โอมาอาป้า
ทำไม กลัวออมม่าออปป้ามากทั้งสองคนเลยแสดงว่าดุใช่ไหมคะ
ดูตอนที่ทำเรื่องอันตราย
อ
เออืถ้าตอนที่แบบคือปีนหรือว่าพวกเนี้ยปีน
ม แบบโหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
บันได ใช่ใช่
โอเค คำถามที่สอง เด็กๆชอบเมนูไหนที่ออมม่าทำให้ที่สุดครับ
อยู่ชอบอะไรที่สุด
สปาเกตตี้
เย้
ชอบสปาเกตตี้เหรอ
ชอบชีส
ชีส
ชอบส
อินซองชอบอะไรครับออมม่าทำอะไรอร่อย
ขนมปั
อ๋
ง
ขนมปัง
อที่ถามตอนเช้าใช่ไหม
โอเค คำถามที่สามจีโฮกับอินซองมีของรักของหวงไหมครับ
พี่ขอโทษ วาดมือสิมีวาดมือ
ของที่แบบ รักมากๆอะไรอย่างงี้
มี
อะไรครับ
แบทเก
เกม
ม
เกมอะไรคะ
ยิงไดโนเสาร์
อ๋อ
จะชอบเก
ชอบเกม
ม
อินซองชอบอะไรที่สุด
ชอบเกมไดโนเสาร์
เกมไดโนเสาร์
อ๋อที่อาป้าซื้อเมื่อวานใช่ไหม
อ๋อ
ชอบเกมยิงปืนใส่ซอมบี้
อ๋อ ยิงปืนใส่ซอมบี้
แต่ที่บ้านไม่มีนะ
แต่ชอบเล่นที่ตีก้อนนะ
อ๋อ
อ๋อชอบ
อ๋อ
อันนี้ของรักของห่วงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ อินซองครับ เวลาว่างๆ อินซองชอบทำอะไร
ชอบลูก
ชอบวาดรูปเหรอ พี่โชครับ เวลาว่างๆ ชอบทำอะไรครับ
ที่บ้าน
จะทำพิซซ่า
ทำ
โอ้จะวาดรูป
พี่โชชอบวาดรูปหรือชอบทำพิซซ่ามากกว่า
ชอบทำ สองอย่าง
สองอย่างเลย
เออ
คำถามต่อไป ถามใครก่อนดี ใครอยากตอบก่อนยกมือ ทั้งสองคนเลย อ่ะคำถามพี่ๆถามว่าทำไมน่ารักจังเลยครับ
ทำไมน่ารักจังเลยครับ
อ๋อจุดเกิดมาไงครับ
อ๋อ เกิดมาก็น่ารักเลยครับใช่ไหม อินซองล่ะครับทำไมน่ารักจังเลยครับ
เกิดมา
เกิดมาก็
ยัง
แล้วจีโฮคิดว่าน่ารักไหมตัวเองอะ
ไม่นาน
โอเคคำถามต่อไป อาหารที่จิโฮกับอินซองชอบที่สุดคืออะไรครับ อาหารที่จิโฮกับอินซองชอบที่สุด อาจจะไม่ใช่ที่ออมมาทำก็ได้ ชอบอาหารอะไรที่สุด อินซองชอบอะไรครับ ชอบกินอะไรที่สุด
ขนมปังเหรอ
ขนมปัง
ขนมปัง
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
จีโฮล่ะจีโฮชอบอะไร
<laughs> เจียวชอบกินอะไรที่สุด ไม่ต้องเป็นที่ออมมาทำก็ได้ครับ
ขนมปิ้งเหรอ ขนมก้นเหรอ ขนมก้นเหรอ อ๋อฮะชอบกินเจลลี่
อ๋อจีโฮ
ชอบกินเจลลี่ที่สุด อินซองมีพี่ๆถามอินซอง อินซองครับ พี่ๆถามว่าอินซองไม่ชอบกินอะไรเลยที่สุด ไม่ชอบอะไรที่สุด ไม่ชอบกินอะไรที่สุด
จาน ชอบกิน
อินชงไม่ชอบกินอะไรคะ
ชอบกินพิซซ่า
ไม่ชอบกินพิซซ่า
อ๋อใช่ใช่อินชงไม่ค่อยชอบกินพิซซ่า
พี่โชล่ะครับพี่โชไม่ชอบกินอะไรที่สุด
ไม่กินได้ทุกอย่าง
อ๋อ
กินได้ทุกอย่าง แต่ว่าอินซองไม่ชอบพิซซ่าใช่ไหม โอเค คำถามสุดท้าย
ไม่ได้ชอบไม่ชอบเลมอน
ไม่ชอบเลมอน
อ๋อเลมอน
อ๋อ
มันเปรี้ยวเหรอ
มันเปรี้ยวมากเลยเลยเลยเลมอน
โอเค
มันคือส้ม
มันคือส้ม
ไม่ใช่ส้มเลมอนส้มเลมอนส้ม
โอเคคำถามสุดท้ายแล้ว คำถามสุดท้าย กิจกรรมที่จีโฮกับอินซองชอบทำ
ส้ม มา โซปะโซ
อะไร
เล่นจิ๊บซอเล่นจิ๊บซอเล่นซอเล่น
ชอบต่อจิ๊กซอว์กันใช่ไหม
จิ๊บซอเล่น
ต่ออินซองก็ชอบต่อจิ๊กซอว์เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ่า
อาจจะยังไม่เสร็จ
อันนี้จริงไหมคะเด็กๆชอบต่อจิ๊กซอว์
ใช่มาก มาก
ที่สุดเลย มีอะไรอีกไหมนอกจากต่อจิ๊กซอว์ชอบทำอะไรอีกไหม
ใช่
ชอบ เล่นเกมตีตุน เล่นเกมตีตุน
เกม
นี่ตูนคืออะไรอ่ะ
ตีตูดเกมตีตูด
ตีตุน
โอเคค่ะ ถึงตาอาเป้ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นของ
ค่ะ
อืม
เด็กๆ
ได้
โอเค
คำถามแรกนะคะก็คือน้องๆทะเลาะกันบ่อยไหมคะ เพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายทั้งสองคนเลย
อืม
อาป้าเป็นยังไงทะเลาะกันทุกวัน <laughs> ก็จริงๆแล้ว
ถามว่า
เออ
กี่นาทีดีกว่า <laughs> บอกเป็นนาที อ่า
เด็กผู้ชายส่วนมากแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มาแล้ว
ด้วยความที่
บอกว่าชุดทะเลาะเหรอ
ได้ยินอีก
นิดนึงนิดนึง
ก็คือทุกๆ5 ถึง 10 นาทีอ่ะถ้าเกิดอยู่ด้วยกันสองคนก็จะ
ใช่
ไฟท์กันด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเหมือนกันนะเนาะด้วยความที่เขาเป็นเพศเดียวกันน่ะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าบางวันที่เหมือนเมื่อวานอ่ะก็ไม่ทะเลาะกันเลย
อืม อืมอืม
เออไม่ทะเลาะกันเลย
ใช่ใช่คือบางวันก็เล่นกันดีนะเล่นเล่นกันแบบคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อ่าอ่าอ่า
แต่ป้าก็เข้าใจแหละเพราะว่า เพราะว่าได้ nature ของการที่แบบเขาเป็นเพศเดียวกันทำให้ความชอบเขาแบบเหมือนกันไง
ใช่ผู้ชาย คือเขาชอบเล่นอันนี้นะดา
เล่นเหมือนกัน ฟันดาบแล้วบางทีก็เล่นกันแรงบางคนก็แบบแรงไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็ประมาณนั้น
ดา ใช่ ใช่ใช่ใช่มัน control ไม่ได้ยังอินซองอ่ะ
ใช่ใช่
ยัง control ไม่ได้
อืม
ก็เลยจีโฮก็แบบบางครั้งก็
สำคัญ
รำคาญ แต่เมื่อวานจีโฮก็แบบดูแลน้องดีมาก
เออ
มาแอบมอง
เออเออ
<laughs> ก็แสดงว่าทะเลาะกัน
ค่ะ
อืม
บ่อยใช่ไหมคะ
ใช่
บ่อย
โอเค
บ่อยค่ะแต่ว่าก็จีโฮดูแลน้องดี
ดูแลดีดูแลดี
ดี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 อินซองก็ชอบอยู่กับพี่ชายมาก
ซองเป็นคนที่ฟังพี่ชาย <laughs> มากกว่าพ่อแม่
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 พ่อแม่
เชื่อพี่ชายมากกว่า
ใช่
อืม
พี่จีโฮพูดอะไรก็ตาม
โอ้
ใช่
ใช่
คำเดียว
อ่า
โอเคค่ะคำถามที่สองนะคะโตขึ้นอัปป้ากับอมม่าอยากให้ลูกๆทำอาชีพอะไรคะ
อืม
ก็อันนี้จริงๆไม่ใช่แล้วแต่พ่อแม่นะคะแล้วแต่จีโฮกับอินซองใช่ใช่ถ้าอยากเป็นอะไรก็
มาตอบ น่าจะตัวเขา อืม แล้วก็สนับสนุน
ก็ใช่สนับสนุนให้จีโฮกับอินซอง
อืมก็คือขอเขาทำอาชีพที่สุจริต
ใช่
นะแล้วก็เนาะ
ค่ะ
นั่นแหละก็
เออ
คืออยากเป็นอะไรเราก็
ใช่
support เขาอ่ะ
ใช่ตลอด
อยากจะเป็นจิตรกรหรือว่าอยากจะเป็นนักดนตรีหรือเป็นนักร้องนักแสดงหรือจะเป็นหมอเป็นคุณครูข้าราชการหรือเป็นตำรวจเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาอะอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาอืม
ค่ะ ใช่ เออเป็นคุณครูอะไรก็เออใช่ ใช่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 
คำถามสุดท้ายของอัปป้าอมม่านะคะก็คือมี
อืม
plan จะให้น้องๆไปเรียนที่เกาหลีไหมคะ
ก็อันนี้ก็จริงๆแล้วแต่นะ อาป้าเป็นยังไงอาป้าแล้วแต่อาป้าแหละ
ก็คือถ้าไปเรียนก็ต้องห่างจากเราอะเนาะเพราะป้าไปไม่ได้ไง
อืม ถ้าต้องเป็นตัวถ้าอยากไปเรียนปอเอ้ยไม่ใช่ปอ
อืมต้องโตโตหน่อย มหาลัย
University มหาลัย
อ๋ออันนั้นก็โตแล้วไม่เป็นไร
ก็ ใช่ใช่ถ้าจิโอกับอินซอกอยากเรียนมหาลัยที่เกาหลีก็อาจจะให้ไปเรียนเพราะว่าโตแล้ว
เอออืม อืม
เออแต่ว่า ถึงป .6 น่าจะไม่ได้อะ
ถึงม .6 เลยแหละ
เอาม
ม
.6 ม .6 ใช่ใช่
.6 เลยแหละเพราะว่าต้องอยู่กับพ่อแม่เนาะเพราะ
ใช่
ก็คือแสดงว่าตั้งแต่ตอนนี้จนถึงม.6 ก็คือยังไม่มี
อืม
plan จะให้น้องไปเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมหาลัยอันนี้คือแล้วแต่เขาหรือว่าอัปป้าตั้งใจจะส่งไปอยู่แล้ว
ใช่ แล้วแต่
แล้วแต่เขามากกว่าก็คือครอบครัวเราก็จะแล้วแต่ลูกอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็คือเราไม่อยากกำหนดชีวิตของเขาแต่ให้เขาเลือกแล้วเราก็
ใช่
support เขา
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้เด็กๆอันนี้แล้ว <laughs> อมาปาก็รีบพา
ใช่
ไป ไป
อืม
อาบน้ำ <laughs> ดีกว่า
อืม
ได้ค่ะ
ก็คลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนมีคนสงสัยจีโฮกับอินซองมากๆมีคนถามเยอะเออใช่
อืม
ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
หรือถ้ามีคำถามอะไรก็
คอมเมนต์
ใส่มาในคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยว
อาจจะมี part 2ใช่ไหม
อันนี้ part 2เดี๋ยวอาป้าโอมาจะเขียนเอาไว้เนาะแล้วก็มาทำกันอีกเป็น part 2
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะโอเค
เนาะ โอเคงั้นก็อาป้าโอมาก็ขอบคุณมากนะครับในการรับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
อินกดกระดิ่งด้วยค่ะ
เคยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คิดนะ
กดไลค์กดไลค์กดติดตามครับ
อะไรต้อง จะสวัสดีค่ะ
โอเคบ๊ายบาย